เขาสร้างกรรมไว้ยังไงเป็นยังไงยังไงถ้าเราเจอเราก็จะดีแต่ว่าตัวบาปนี้มันก็จะต้องออกมาเป็นตัวรูปร่างก่อนเพื่อให้คนทั้งหลายได้รู้ว่าเออเรื่องมันเดินมายังไงและมันจะไปจบอิท่าไหนและมันจะไปจบแบบไหนและต่อจากนั้นเพราะถ้าคนเห็นแล้วก็จะได้รู้ว่าเออมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ก็เลยอธิบายให้ฟัง ถ้าเวลาเราฟังแล้วก็ถ้าเราฟังแล้วเราก็จะได้จักต้นชนปลายถืนว่าบางทีคนทุกข์มากามากคนลำบากมากมันมีกรรมอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็ถาไม่เจอจะไปทำก็ดูว่าจะเราก็ดูไม่ได้ต่อนเก่งขนาดไหนก็ไม่สามารถที่จะสร้าง ใครคนมีบาอะไรคนมีความทุกข์นั้นเนี่ยหายไปได้ต่อให้มีก็นล่างสองล่างคนก็ปลอมลายเส้นเอาไปใช้โดยที่ไม่มาถึงมือพวกคนบาปมันก็มีเยอะไปหรอกอย่างเงี้ยมันก็มีเยอะไปอ,อันนี้ก็คือเล่าให้ฟังเป็นเนาาื้อหาสาระส่วนประกอบของคำว่าจิตเป็นอกุศลเพราะว่าจิตเป็นอกุศล ตั้งแต่เล่ามานี้เนี่ยจิตเป็นอักุศนั้นเนี่ยมันเป็นคิดประเภทไหนและมันจะมีวิบากแบบไหนและวิบากเมื่อวิบากมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันจะส่งผลอะไรกับชีวิตและกับครอบครัวและมันจะส่งยาวนานไหมแล้วถ้าสมมติว่าจิตเป็นอกุุลนี้เนี่ยได้รับความช่วยเหลือใครจะเป็นผู้หักหลัง ทำให้บาปนั้นคงสภาพอยู่เสมอต้นเสมอปลายโดยที่ว่าไม่สามารถที่จะกำจัดอ้ตัวมีบาปนี้ออกไปได้ไอบาปต้งเหยวนี้มันยังพอทนได้บาปรูปบาปเมียที่มันจะมาเพิ่มที่มันจะมาเติมแต่งให้บาปนั้นสมบูรณ์แบบที่สุดและก็เป็นโรงเรียนชีวิตที่เต็มไปด้วยความสนใจมากที่สุดนั้นเ่ย ใครเป็นคนตั้งตัวแกนี้ขึ้นมาแล้วเขาตั้งมาแล้วเนี่ยทำไมเขาจะต้องประทับไม่ให้คนช่วยเหลือเขาจะไม่ให้ใครช่วยเหลือเลยมีเงินแต่ว่าเปลี่ยนขาเองไม่ได้ขึ้นตัดแขนขึ้นตัดขาไตขาเยียงมันก็วิ่งเร็วไม่ได้ทำมนในตัววิบากตัวนี้ มันเป็นประทับไม่ให้ใครนเนี่ยช่วยเหลือได้และไม่ให้เป็นเรียนวิบาตกรรมที่มันที่บาตนมันประทับเอาไว้ได้เพราะเขาต้องการอยากจะให้เป็นบทเรียนชีวิตแก่นคนผู้มีจิตมีกายวาจาใจที่เต็มไปด้วยอคตินนสนกรรมที่ไม,ม่ดีในวัดวางอารามพุทธศาสนาครูบาอาจารย์ ปั่นน้นตัวและก็สร้างเรื่องขึ้นมาให้สังคมพระให้สังคมอะไรเกิดความวุ่นวายมันก็เลยเป็นเหตุทำให้ลักษณะเช่นนี้อันนี้ก็คือเล่ามาจากเรื่องของพระธรรมเพราะว่าพระธรรมนี้เนี่ยท่านได้อธิบายเอาไว้แางนี้แล้วข้อนี้นะาที่เล่าก็าเล่าไปในลักษณะเช่นนี้ เพื่อต้องการอยากจะได้ให้รู้ว่าโครงสร้างของคนทีบุโครงสร้างชนคนทีบาและบุคคลเขาเรียกว่าเทพเทวดารักษาคนทีบุญกับเทพเทวดาไปปินการทนทีบ่าไม่ให้เข้าถึงความสุขนั้นเนี่ยมันมียู่ลประเภทมันมีอยู่กีคคนและแต่ละคนนั้นเนี่ยเขาทำหน้าที่อะไร เราจะได้ล็อกพอจะได้อธิบายเรื่องราวแต่ละฉากแต่ละเรื่องแต่ละตอนนี้ให้มันเป็นเรื่องเดียวกันแล้วต่อไปไปจะได้รู้ว่าเออความเรื่องนี้แล้วมันจะมีเรื่องเล่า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 อีกนะมีเรื่องเล่าไปที่ล็อกพ่อเล่าอย่างนี้นี่ล็อกพ่อไปเจอเนี่ยไปเจอไปเจอเรื่องเรื่องหนึ่งาะไปเจอหลายเรื่องแล้วแหละ เจออะไรเรื่องแต่จะเล่าเป็นเรื่องไปก่อนมันมีอยู่มันมีอยู่นะมันมีอยู่มันมีอยู่ว่าเออันนี้เรื่องริงนะไม่ใช่เรื่องโกหกแต่มันไม่ใช่เรื่องพระะทับเลยหรอกแต่ไม่ใช่เรื่องพระะทัมนะแต่มันเป็นเรื่องที่ประสบอากาศมา ในช่วงนั้นมันพศอทอ่ไรไม่รู้เขาเรียกว่าน่าจะน้ําทั่วกรุงเทพอ่ะช่วงนั้นอเออน้่ทั่วกรุงเทพอ่ะทีนี้กัปรากฏคุณบามนมีรูปศิ์อยู่คนเดียวเขาถวายเขาบอกว่าเขาถวายคือลอกพ่อแปลวไม้ซักอ่ะแปลวไม้ซักมาจากเขาเรียกว่าอรุทกรุงเทพอ่ะ เอาไม่ซัดมาที่นี่ไม่ซัดมันก็เลยรถเนาะไม่ซัดมันก็เลยรถแต่ที่นี่ปากฏคือตัวซอยแคบคุ้ยแคบมันแคบมากนะไอ้ซอยถ้าแถวอ่อนระู้เนี่ยมันแคบเข้าไปในบ้านไอ,รไอร้รถเราไอ้รถรถคนไม่ถ่วงไปก่อนหางมันก็ยาวมันไม่ใช่ยาวธรรมดามันยาวเกียดเลยแหละเออมันยาวเกล็ดมันยาวแบวแบแเหลือยาวอยู่นะเงี้ย เออมันยาวเลยทีนี้พอรถมันยาวขึ้นมามันเข้าประตูไม่ได้วันนั้นลุงพ่อก็ไปด้วยนะไปคุยกันคนลุงพ่อน,นี้ศาสตร์ในเทวดาขอร้องในเทวดาเจ้าพ่อเขาใหญ่เขาเรียกว่าเจ้าพ่อสิงโตอ่ะไอ้ที่าเราไปเอาหินนี่แหละบอกว่าเจ้าพ่อสิงโต ดูซินเนี่ยเขาเอาไว้ไม้ซัดมาประมาณหลายรถแมสเขาอยากจะเอาออกมาจากบ้านอยากจะเจ้าพ่อสิโตเนี่ยนั่งไปบนรถไปควบคุมเอาไม้มา,า,มาถึงบ้านไ,ได้นะพราบว่าจะเอาไม้เนี่ยมาทําบ้านเดือนไทยมาทำตุ้ิเดือนไทย,เ,ยเพราะว่าถ้าซื้อเขาแล้วมันก็แพงมันหลายล้านเนี่ยก็เลยไปขอร้องให้เจ้าพ่อสิโตซึ่งเป็นเจ้าพ่อใหญ่ ที่เรากำลังไปคนหินเข้ามาเนี่ยแหละบอกว่าขอจะาพ่อสิงโตเนี่ยช่วยรับงานดีด้วยนะแล้วก็ให้ถือเป็นพิเศษเลยนะอันนี้ก็เชื่อได้ว่าเจ้าพ่อสิงโตนี่เขาก็ใส่เครื่องแหวนเขานะเขาจะใส่บัวแหวนไยๆบัวของพระเจ้าถา,นนะากศิษเนี่ยเออใส่บัวกแบบนี้อ่ะแล้วเขาก็ใส่ชุดนักรบไปแล้วเขาก็ถือดาบ เขาแบบด่าคุณเขาอย่างเงี้ยไอ้ดาน่ยจะเป็นดาโอร้าเน่ะเขาบันนั่งอยู่บนหัวหัวรถที่ร้อนเนี่ยเขาจะนั่งไปเลยนะเขานั่งบนหัวรถซี่รอไปเลยพอนั่งไปึ้นมาเขาแบเขาแต่ตอนที่เขาจะออกออกจากวัดไหนนี่นะเขาจะมานั่งเขาบอกว่าไปลูกหลานเราเนี่ยเขาบอกว่าพ่อเนี่ย จะน่าไปเอาไม้มาเอาไ้มามาสร้างวัดดูมันฟ้าแล้วก็จากอัญชาการเองไอ้ีผู้ใดขวางูมันคือมันจะต้องถึงความดีตปขอให้ฟ้าดินเนี่ยจงเป็นศักดิ์านด้เยว่าข้านี้เนี่ยถูกเทียบเชิญให้ไปเป็นผู้นำในการขนไม้เนี่ยออกมาจาก ซอยอนุทห้เอามาไหว้อยู่ที่มาไหว้อยู่ที่เขาเรียกว่ากู่มันฟ้าจากนั้นเป็นต้นมาเจ้าพ่อ,พอเขากาา็านั่งรถไปนั่งรถไปที่กรุงเทพนะพอนั่งรถไปที่กรุงเทพเพราะเขาไปขึ้นบัญชาการเขาไม่คืนเขาไม่คืนอย่างเงี้ยทีนี้มันมีไอ้รถทิกรอข้างนึ่งหาบรรยายน่าจะชาวบ้านชนมุมชนเขามันยาวเลยแหละ มันก็ไปเที่ยวไม่ได้เที่ยวยังไงไอ้หามันก็ไปติดนาบ้านตันั่นไอ้หัวก็ติดตัวนี้จะทำยังไงวะในที่สุดเอ้าเฮ้ยมึงมี้อดไหมวะเมีย่างั้นก็ตีตันแพนมากนั่นไปเลยตีมันแตกเรื่องหลังร่องเข้าไม่ได้ไอ้ก็แทนบ้านมือซิปแลก็สร้างนี่ขนาดมีมือซิปขึ้นเลเออสร้างเป็นหนานะมันก็มีสองสามชั้นนะก็ว่าจะสร้างให้มันแตก แบบแบบเขาจะบานคนรวยเนี่ยบานคนรวยเนี่ยมันไม่ใช่บานที่ป้อกันได้หรอกมก็รู้ว่าเราตีไปตีขึ้นคืนน่ะตีขึ้นคืนที่นี่เสียงมันดังที่นี่ปาก้อขึ้นมาว่าเสียงมันดังพอเสียงมันดังขึ้นมาป๊บมันก็มียาิอยู่คนหนึ่งน่ะแกนอนในรับอยู่ข้างๆบ้านแกตะเลยเปิดออกประตูบ้านแกมา Lu, แต il, en ่ว่าลูกแต่ว่าลูกนี่เขาไม่เขาไม่โวยวายเนี่ลูกนี่เขาไม่โวยวายเนี่แต่ว่ายายคนนี้เนี่ยแกเป็นคนที่มันมันก็เกอยู่บ้านน่ะแกก็มาแกแกก็ออกมาโวยวายแกบอกว่าถิงนทําในท้งคืนเขาจะรลบกจะนอนเพราะเมืเช้าเขาจะเขาจะตื่นไปทางาน รู้ไหมนโกคนชาวบ้านชนเมืองเขาแกนั่นอย่างนี้แกก็ออกมาเว้ยไว้นะว้ยไว้แกคอยี่อจักเ้ยแหละทีนี้แต่เราจะเปิดความเสียงเราเราบอกตีไปตีไปเลยเชื่อไหมว่าจริงๆแล้วคนอื่นเขาไม่ได้เววหรอกเขาววอเยนี่แหละ เราเลยมาพิว่าโอ้ยหากคนกรุงเทพเขาอย,อยูพิจิกันนี่เขาไม่ค่อยไปมาฮั่นซึกันมันเองมันก็บ้านนอกไปมันเองมันก็ชนบทดเนีชนบทลดดียังไงก็ได้ใครจะตีใครจะชุบนพูชุบนตะไลชุบไปเลยแต่ว่ากรุงเทพไม่ใช่อย่างนั้นมาปรากฏขึ้นมาว่ามันมีอยู่วันปรากฏว่าไอ้เที่ยวนั้นเราเอาไปนะั่น กลางคืนเราตอนนี้เราไปเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยพอตอนไปจะเอารถออกรถเราเข้าไปกลางคืนพอตอนเช้าจะรถออกตอนเย็นๆย็นเรารถออกทีนี้ไอ้พวกตอนกลางวันนี้เนี่ยมันนหย่ยบ้านดึกซี้ดึกตรงแค่ข้าวเนี่ยมันสร้างบ,บ้านหลังหนึ่งพอมันหลังหนึ่งขึ้นมาวันนั้นเนี่ยช่างเนี่ยมันไปไหนมาทำงานช่างนี้มันไปไหนมาทำงานเนี่ย ทิ่ดดอยู่ยช่างเนี่ยมันไป,ไปไหนมาทํางานกับปิ่นอยู่แต่ว่าพวตรของม,มังเน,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 นเนี่ยมันเอาไปทิ้งไว้บนลังคาเนี่ยบนลังคาชั้นสองเนี่ยวันนี้คือที่มันก็ไม่รื่อล,ลงมาหรอกไอ้ยายคนนี้เนี่ยไอ้ยายปากมากคนนี้นี่ไม่รู้ที่เะี่ยรวมนิ่กันนะไม่รู้ว่าแกเดินไม่ท่าไหนแกเดินมาใกล้กับไอบอลที่เขาทํางานนะ แต่ว่าเราคิดกตนนะ่ที่เขาไปยบ้านเขานะ่รแต่เดินไปเดินม,าเ,นมา,เนนนาเดินมาเดินไปถึงเวลาเดินหากรรมหาเวนอะไรไม่รู้ปรากฏขึ้นมาว่าไอ้ข้อน,นี่นะไอ้ข้อนที่ตะปูเนี่ยมันอยู่บนล็อคามันมันมันซุกเอาไปในแผงข้อศอกนะมันน่าจะอยู่เป็น,นวังวันสอนงวันเกินนะเอออยู่ๆมันเริ่มถลายลงมามันมาซักอยู่หัวยายตรงนี้อเออ,เอ,อ มันมันซักหัวตรงนี้เลยอ่ะพอมันซักชุบขึ้นมายายคนนี้เราล้มเขาทำมาเอมหัวกำมาขึ้นมาปรากฏขึ้นมาว่าเชื่อไหมว่ายายตัวนี้แกอยู่บ้านคนเดียวพวกลูกลๆเขาเนี่ยเขาไปทํางานหมดทีนี้เราก็มารู้แล้วว่ายายตัวนี้เคย่าเราตอนล้นคืนนี้นะแล้วตอนการตอนเช้านี้เนี่ยไอ้ข้อนเนี่ยมันลื่นถลายเนี่ยมันลื่น มันลื่นมันลื่นจากลังคาไอซีแพคโพเดียมซองดูวมันลื่นมันมันมาซักหัวแกพอมันมาซัดหัวแกครับที่ก็ปรากฏว่าแกน่าจะสลบหลายนาทีเลยพอมันสลบขึ้นมาอีกคราวนี้แกก็คงจะตัวตายเพราะบานใกล้เดินเทียงแด้แถวนั้นเข้าไปทํางานหมดเข้าไปทํางานหมดนันทีนี้มาอยู่แต่เราเนี่ยมาอยู่แต่ลุงพ่อแล้วก็มาอยู่กับพวกมุซิดเนี่ย ที่มันอยู่ใกล้เคียงกันอยู่ตรงกันข้ามกันเนี่ยเรากำลังทอาไม้ขึ้นทอาไม้ขึ้นเสียงเราโูดดังโอเป้โอเป้อย่างเงี้ยนะไอ้ยายคนนี้ก็เปิดประตูออกมาเนี่ยปเปิดประตูออกมาบอกว่าช่างช่างอย่างเงี้ยช่วยโทรศัพท์เรียกเรียกรถรถพยาบาลให้ยายหน่อยเพราะว่า,ายายเนี่ยยายจะไปยายจะไปโรงพยาบาล แต่ไม่ต้อง,งกังวลหรอกนะยายเนี่ยทำประจันชีวิตเอาไว้ใครเรียกร้อใครโทรศัพท์เรียกร้อรถแท็กซี่ให้ดดหน่อยเพราะว่ายายจะ,จะไปโรงพยาบาลที่นี้เราก็เลยเห็นรถซิปว่าแกได้ที่ไปบาพทีเห็นภาพก็เลยถามว่าแล้วยายเป็นอะไรแกบอกว่าแกน่ยอยู่ในบ้านของแกพออยู่ในบ้านขอแนงแกดีแกเนี่ย ที่นี้ไม่รู้ว่าท่าไหน่บ้านรั่ว่ิดกันที่นี่ไอ้ไอ้เขาเรียกว่าไอ้ข้อที่มันอยูว่าเราคาชังสงเนี่ยมันลื่นตกลงมาใส่หัวแกอ่มันก็เลยทับกรแกนอยู่รถแต่ยายก็เลยก็เดินเดินท่าเขามช่วยเหลือไอ้พวกมุสีนวัเนี่ยก็เลยบอกเขาบอกว่าเอาเงินทางกระกระจะเรียกรถให้นะ ยายมีอัดสั่งอยู่โรงบามไหนบอกผมจะพ้นกเรียกรถให้ไ,ไปส่งเลยทีนี้เดี๋ยวราเลยถามดูสิว่าเออถามมีสิ่งเกิดไอ้ที่ว่าพ้อเปตนโถใส่หัวยายเนี่ยเขาจะต้องรับผิดชอบไปไอ้เจ้าของบ้านก็บอกว่าไม่แย่บอกเขาว่าในสัญญานี้เนี่ยช่างเขาจะต้องรับผิดชอบถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นใครช่างก็เป็นเพี้ยนั่นเอง,เอง ที่นี่ไอเจ้าของไอเจ้าของป้าเขาเรียกว่าลุงซิบเราเนี่ยขับวถคนงานเนี่ยพอแตะห,หน้ายายคนนี้ป้าเนี่ยเขาวิ่งเขาบ้างก็เลยนะเขาไม่ให้ความช่วยเหลือเลยเราเลยถามอาจารยไนหลอก่อนยายคนนี้แหละบอกวานเราก็คืนมันตาเราก็ชดเลยนะอันนี้กรรมตามสนองกันแล้วพยายามไปช่วยด้วยให้มันไปเอจอชะตาที่าถามเข้ามาไป ก็เลยไป็ทเอ็นทับท้ายใหคนนั้นสิก็เลยไปก็ท็กซี่เลนะพฤติการคนไม้ก็ต้อเขาในช่วงนั้นเนี่ยคนประมาณพุกเด็ดวันกว่าไม้มันจะออกมาจากบ้านซอยถนนเซตเนี่ยเชื่อไหมว่าพอไปถึงบ้านป้าก็มาไหว้ใหญ่คนนั้นก็เลยเข้าไปทับทุบเอ็นแล้วมันก็ไม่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 อันตรายนะก็แค่นอนทับก่นจะถูงแผ้ไปแผลออกมาไเทียดเลยนะ ทั้งลูกสาวลูกชายลูกเขยทั้งยายแก่ๆคนนี้เพราะเราต้องค้นค้นอยู่หลายวันแกไม่เงียบเลยแกไม่โท้เสียงดังเลยนะไอ้โรคนี้ก็ปูนปางปูนปางปูนปางโรคนี้กนจะออกโผล่มุ้ยมันต่อเสียงมันปูนปางปูนปางอยู่เยอะมากเลยแกไม่ว่าเลยนะแกไม่ได้แกไม่ว่าเลยอ่ะทั้งลูกเขยลูกสาวลูกชายไม่ไดใครว่าเลยนั่งเงียบชี้เลย เดินทางไปทางมาก,ก็เทียบเลยเราถึงรู้ว่าอคำว่าใจใจไม่ดงางใจไม่ดีใจในว่ากับบุณุศลเนีกก่ยมักจะทูหักล้างหรือว่ามักจะเป็นที่ตั้งโทอรังเกียจของใครของใครเทียงธรรมดาเสียล เลยเป็นเดียวทำอัญญาตอนนี้เนี่ยอันนี้คือ,อเราข้อเห็นก็ตาเนี่ยนะ <c oughs> เห็นก็ตาหรือว่าหรือว่าคือเขาเป็นข้อดาเราอยู่อ่ะข้อดาไปดามาขึ้นมาก็อนเช้ารถแ,แตกรถฉีดแล้วก็ท <c oughs> ี่ฉีดรถฉีดไปฉีดมาอะไรโอ้เจาะไอ้ร่าวเราไม่รู้ว่มพมันทำไมกรรมท่านตายเห็นขนาดนี้เนี่ยกรรมมัท่านตายอยู่ ไอ้นี่เราเห็นเห็นคาถาเนี่ว่าโอ้ผลมันมาจากว่าไม่ดีในมุญคุโสขนาดพระองค์เนสี่ห้ากเดินตะทำเดินเอ็ซอยคาตาตาคงโคงเค้งคงไปนะดาไปทางดาไปทาพระไ้นะบางคอ้ว่าคยเทียมาดาต้อเห็นแล้วนี่เขาก็คงจะรัคาจะรังค เขาอะไรยยนพ่อเด็กพ่อถึงเลยตงนีเลยแต่คนที่แกบอกว่แกบอกวแกแกเราต้อแกก็ตายมันนานหลายปีเยอแล้วจากที่บว่าตอนนั้นพวกราตั้งพวกเพ่อนตั้งวปีห้าสี่ปีห้าสี่ห้าสี่ไปกลเนี่ยเราก็ไปต้นเราก็ไปค้นไมต่อหน้ามันลง ชอบนั่นแหละอันนี้เลยเป็นเหตุผลว่าฉะนั้นทีปากรรมอะไรต่างๆนั้นเนี่ยมันรวดเร็วหักใจและออกกองผีงปากเพราะใจไม่เลืออประโยชน์ไม่ให้ทานบารมีกับพระสพงค์พระเจ้าหรือกับวัดวาอารามจนตัวเองนั้นเนี่ยคือได้รับการสาดเช่นทิงชัำ จากเทวดาหุหรือว่าจากเทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิอันนี้คือเห็นเลยเห็นกะตาเลยเห็นกะตาขึ้นมาข้อที่สองข้อที่สองก็บ,กบกินกกนะับนั่งไปเชวนนี่นะข้อที่สองนี้นี่ นิทาหรือว่าชอบแครายอะห้รายพระศพองค์เจ้าแครายวัดวา,ารามพราห้ครายไปแครามาแล้วพอแต่จะตั้งกฎเกณฑ์ให้วัดเนี่ยถึงความวิบัติและก็ไม่ค่อยะสมดีกับวัดวาอารานขึ้นมาพราะไม่ประสมดีกับวัดวาอารานขึ้นมาในคราวนี้เป็นยังไง ทำให้เทวดาทุกเทวดาทุกสนศาสเช่นชิงชังและก็ให้พบความหมายนะอันนี้คือเราเห็นว่าคือมันมีคนหนึ่งชอบ,บข่าวอย่างนี้ไปบอกเจ้าหน้าที่บ้างไปบอกอะไรบ้างทําให้วัดตรวจเสียเียนกลา้าหรือไม่ก็เกิดความ วันวันหนึ่งขึ้นมามันหอบสังขคานเดินุรักทุเลใน้อนที่ท่านอะไต้นองซองหัวเนี่ยมันหอบสังขคาเเนเดินุท้าทเลมาเดินุท้าทุเลมาก็เลยถามว่าพระเลยถามว่าโยบโยบโยบเป็นอะไรทำไมหน้าตาสีเที่ยวเนี่ยดูแล้วไม่ค่อยสบายเนี่ยเป็นเพราะอะไรเมื่อก่อนนี้เนี่ยโยกมามันกอดดีดีเล่นะ แต่มาวันนี้ทำไมมาแบบุลังโดเลยอย่างเงมาแบบสลัดส,สบายจ้าเลยผมเนี่ยขับรถไปตลาดบางังเอิญว่ารถมันตกลุกแทนรถเนี่ยมันขึ้นมันขึ้นที่มมททข้างผมมันทำให้เองพ่อของผมเนี่ยเขาเรียกว่ามันเหมือนกับเลือดเส้นดุข้างใน ตอนนี้หมอเขาประชัยใส่เสลไปก็เสลมาเนี่ยเขาบอกว่า,า,าข้างกนก็ผมมันแตกมันชัำผมก็เลยไม่ได้ผมก็เลยอยู่ในสภาพอย่างนี้ปรากฏขึ้นมาว่าพระองค์เขาปรนพิจรารณากันมานในนี้เนี่ยเป็นบุคคลผู้ประสงค์ร้ายตอกมาเป็นบุคคลประสงค์ร้ายที่ค่อยเขาเรียกว่าเป็นคนเท่ร้ายอ่ะ เขาไอ้คนที่มันเข้าออกวัดอยู่ตลอดเข้าไปเข้ามาวัดต่อคอยจะมีแต่ปัญหาพอวันสีคือดีเราไปเห็นยงพระน้าวไอ้คนนี้มันพิาการมาดูกว่าพอมที่การมาถึงถึงวัดทตเลยมาพระก็เลยบอกว่านี่นี่คนนี้เนี่ยมันแคร์ใครตัวเองนั่นเนี่ยเพราะว่ามันนี้เขาเรียกว่าอธนนิกรรมตามสนองนะแล ฉะนั้นบาปที่ก่อกับทำเวรทำเพดเนี่ยบางทีมันระสมผลเร็วบางทีมันระสมผลช้ามันขึ้นอยู่กับคําว่าบุญกุศลเนี่ยที่เขามีอยู่ที่ตัวเขามาเนี่ยมันจะหมดในวินาทีเดแต่ถ้าบุญกุศลมันหมดเมื่อไรบ้องโอโ้ มิบาทันที่เคยสร้างเอาไว้เนี่ยมันจะประดามมาในที่ทันงสีเลยเช้า,ากลางวันเย็นมันจะโผลมาอยู่ตลอดแล้วก็มันประจกอยู่อย่างนั้นแหละอยู่กับสังขารอยู่กับครอบครัวตลอดไปจนเป็นเหตุทำให้มีมรดกมิบาท บอระดกมาอยู่ในครอบครัวกลายมาเป็นกลายมาเป็นเรื่องราวที่สังคมต้องนำไปอธิบายและก,ก็นำไปบูชาให้คนจำนวนมากไปรู้ว่าเออทำไมครอบครัวคนนี้เนี่ยถึงเลวร้ายเค่พ่อแม่ ก็เป็นอย่างนั้นลูกก็เป็นอย่างนี้หลานก็เป็นอย่างนี้เขาสร้างทมสร้างเรื่องอะไรเอาไว้ในอดีตถึงมีค่ามมีเย็นมากขนาดนี้ทรมาถามทักจริงๆแล้วเนี่ยกเขาจะบอกไปว่าเร้ยอี่่าตรมันเกิดจากเจตนามันเกิดจาก จอบจงให้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยถึงความวิบัติพอไปเจอพระมีศีลมีธรรมมีบารมีมีชาติตาม,มากมมันก็เลยแพ้ไครตัวเองทำให้ญาติโยมคนนั้นครอบครัวนั้นเนี่ยต้องบางคราวโดนบากอันนี้นนชั่วชีวิตชั่ววินิจันไม่มีวันสางหรือมีวันสินาอันนี้ก็เลยเล่าให้ฟังจากประสบะการณ์ที่หลวงพ่อเอง รักมาเนี่ยได้สัมผัสมาเนี่ยแต่มันมีเยอะมันมีเยอะอยู่มีเยอะอยู่เดี๋ยวจะนำมาเล่าบ่อยๆเพราะว่าในเรื่องพอมีธรรมะขึ้นมาก็ต้องมาพูดเรื่องจริงว่าทำไมเช่นนั้นแล้วเวลาเราสารั่งวัดสั่งวาณาีเนี่ยส่งไปเพื่อประโยชน์อะไรเราจะได้อธิบายให้ฟังอ่าอคอยรุ่งี and check on